สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ่นกวงเสงกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ Toyota Avanza เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่พี่ๆหลายๆคนตามหาและโทรมามี Avanza ไหมมี Avanza ไหม วันนี้มีเข้ามาแล้วค่ะ ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ ตัวรถสีขาวสภาพสวยพร้อมใช้งาน คันนี้จะได้เป็นตัวรุ่นอะไรและสเปคอะไรราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตสำหรับตัวรถเข้าใหม่ Toyota Avanza รุ่น หนึ่งจุด ห้า เอส รถปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นั่นเอง แต่ว่าคันนี้นะคะต้องแจ้งก่อนเลยว่าเขาได้ทำการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี มาแล้วเรียบร้อย รถใช้งานได้ตามปกติ รถสภาพสวยที่สำคัญเลขไมล์คันนี้น้อยอีกด้วยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ จากราคาหน้าป้ายปกติ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษ เหลือเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ราคาย่อมเยาไปใช้งานสักคันหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้ค่ะ เขาก็จะได้เป็นตัวด้านหน้าที่สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาเลย ด้านตัวไฟหน้าของเขาไฟเดิมมาจากโรงงาน กรอบไฟสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านตัวกระจังหน้านี้นะคะ เขาได้เป็นตัวกรอบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อย รับกับตัวโลโก้ของตัวโตโยต้าอีกด้วย ที่สำคัญเขามาพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าแบบรังผึ้งนั่นเอง ด้านล่างกันชนของคันนี้ค่ะ ได้เป็นตัวกันชนสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหน้ามา และที่สำคัญมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกมาให้กันถึงคู่หน้าอีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมด้านข้างของตัวรถคันนี้กันต่อ สำหรับตัวด้านข้างตัวรถของเขาสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการขูดขีดมา และตัวล้อแม็กคันนี้ลูกค้าเก่าได้ไปใส่เป็นตัวล้อแม็กลายแต่งซิ่งมาให้ค่ะ ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ได้ใช้เป็นตัว สองศูนย์ห้าทับหกสิบ ขอบ สิบหก นั่นเอง และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งกันต่อค่ะ ซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งนี้เขาก็จะได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นซีลการพ่นซอก ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คนี้ค่ะ สภาพสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่อย่างแน่นอน และภายในตัวรถของคันนี้เขาก็จะคุมโทนไปด้วยตัวสีดำ คอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการใช้งาน ไม่มีร่องรอยของการขูดขีดของรอยเล็บมือสัตว์ ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัย แอร์แบ็ก ซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้าค่ะ ตัวเครื่องเล่นของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเครื่องเล่นจาก โตโยต้า เดิมๆมา ใส่แผ่น ซี ดี ได้ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติ ตัวแอร์ของเขาก็จะได้เป็นตัวแอร์แบบปรับ manual ค่ะ ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวก แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเกียร์คันนี้ลักษณะดีไซน์เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดใช้งานง่าย พี่ผู้หญิงก็สามารถขับขี่ได้ง่ายค่ะ ซื้อรถคันนี้ไปไว้ขับรับส่งลูกไปโรงเรียนก็ถือว่าประหยัดที่สำคัญขนาดของเขากระทัดรัดนะคะ สามารถวิ่งในเมืองได้อย่างสบายๆ เบาะหนังสีดำสภาพสวยทั้งหมดสามแถวตอนไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดค่ะ และสำหรับตัวด้านท้ายของรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวสีขาวที่สวยเรียบเนียนเสมอ ด้านบนมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ได้มีเป็นตัวไฟเบรกดวงที่สามมาแล้วเรียบร้อยอีกด้วยค่ะ สามารถใช้งานได้ตามปกติ ตัวกระจกบานท้ายของเขาเป็นกระจกแบบไร้ฝ้ากระจกทุกบานจะเป็นของโรงงานโตโยต้ามาตรงรุ่น และสำหรับตัวด้านไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านหลังตรงเซ็นเซอร์กะระยะถอยเขาก็มีมาให้แล้วถึงสองตำแหน่ง สามารถใช้งานได้ค่ะ เวลาถอยช่วยให้เราระมัดระวังได้อีกเยอะเลย และเดี๋ยวปุ่นพามาชมซีลซ่อนด้านข้างประตูด้านท้ายกันบ้าง ตัวซีลซ่อนประตูด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะได้เป็นตัวสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆมารอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสี ด้านบนตัวฝากระโปรงท้ายได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆรอยเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีร่องรอยของการแกะไขหรือการถอดเปลี่ยนฝาท้ายมา เพดานด้านบนตัวรถคันนี้สภาพดีมากๆค่ะ ไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน ได้เป็นตัวแอร์ราวทั้งหมดสองแถวตอนมาแล้วเรียบร้อย ตัวแอร์คันนี้บอกได้เลยว่าเดินทางไกลเย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน เด็กๆไม่งอแงอย่างแน่นอนค่ะ ตัวรถเขาก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำทั้งหมดสามแถวตอนเลยนะคะ สามารถนั่งได้ หกถึงเจ็ด คนกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวเบาะแถวตอนที่สามนี้ก็สามารถพับเดินหน้าไปได้อีกด้วย ตัวพรมพื้นตัวรถก็เป็นสีดำสภาพดีไม่มีฉีกไม่มีขาดอีกเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสีตัวรถฝั่งคนขับกันบ้าง สำหรับตัวสีด้านข้างฝั่งคนขับนี้เขาก็จะได้เป็นตัวสีสวยค่ะ เส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา ตัวรถคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานจริงๆค่ะ ตัวหัวน็อตด้านข้างประตูฝั่งคนขับนี้ก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆอีกเช่นเดียวกัน สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ด้านซีลซ่อนด้านข้างต่างๆได้เป็นเดิมๆมาจริงๆค่ะ สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้กันบ้าง รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา ร้านของเรารับประกันนะคะว่ารถทุกคันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ แผงด้านข้างประตูคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกการเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้ ตัวกระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วเวลาใช้งานตัวแก๊สนะคะ ก็จะมีปุ่มกดให้อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นั่นเอง สำหรับตัวพวงมาลัยของเขาก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ พวงมาลัยสภาพสวยสภาพดี ทางด้านซ้ายมือนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ สามารถเปลี่ยนโหมดได้จากตรงนี้อีกด้วย และเลขไมล์ของคันนี้เขาวิ่งไปเพียงแค่หนึ่งแสนกับอีกห้าหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้น ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพดีไม่มีฉีกไม่มีขาดอีกเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมห้องเครื่องคันนี้พร้อมๆกันค่ะ ว่ารถจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้เขาได้เป็นตัวขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินพร้อมกับตัว แอล พี จี นั่นเองค่ะ ตัวห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบไม่มีเยิ้มได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ มาแล้วเรียบร้อยอีกด้วย สิ่งซอด้านข้างต่างๆ ตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆ คานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักด้านหน้ามาค่ะ ตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่ารอยดอทต่างๆ นี้ก็เดิมมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกันสำหรับตัวรถ Avanza นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวแผ่นเพจหัวหมุดเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจมาอย่างแน่นอนสำหรับตัวฝากระโปรงด้านหน้าเขาก็จะได้สติกเกอร์เหรียญบาทเดิมจากโรงงานทุกจุด สติกเกอร์มอกไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับค่ะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ สภาพแผ่นกันความร้อนก็คือมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง สำหรับตัว Avanza เข้าใหม่นี้นะคะ ปุณบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ตัวรถด้านนอกสวย ภายในสวย ภายในกว้าง ที่สำคัญคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้านั่นเองค่ะ และสำหรับตัวคันนี้นะคะ ปุณจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง อย่าลืมติดต่อกันมาค่ะ เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ที่สำคัญ พี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ่นด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ